สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดเงินดิจิตอลเนาะพี่น้อง เงินดิจิตอลที่ว่าเขาสิให้เด็กน้อยอายุ 16 ปีถึง 20 ปีหรือเปล่า ถ้าว่าฟังบ่ผิดเด้พี่น้อง ข้อยมีความรู้สึกว่าเด็กน้อยวัยรุ่นรุ่นเนี่ย เขายังบ่จำเป็นต้องใช้เงิน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อยู่นำพ่อนำแม่ทั้งนั้น อยู่กับพ่อกับแม่ทั้งนั้น ค่าใช้จ่ายบ่ว่าสิเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าไปโรงเรียน ค่าเสื้อผ้า ค่าเทอม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพ่อของแม่ทั้งนั้น แต่ว่าคนที่อยู่ในวัยทำงาน ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ที่เป็นตาเป็นยาย เป็นอิหยังในรุ่นนี้กลับบ่ได้ใช้เงิน แต่สิเอาเงินจำนวนก้อนนี้ไปให้เด็กน้อย เพื่อให้เด็กน้อยละเลงใช้เล่น ในสิ่งที่เขาต้องการ ในสิ่งฟุ่มเฟือยที่เขาต้องการ ที่เขาอยากได้ ที่เขาอยากทำ แบบเนี้ยมันก็บ่ไหวเด้พี่น้อง มันเหมือนกับว่า <sighs> บอกบ่ถูกเหมือนกัน มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหม มันก็กระตุ้นได้ เพราะเด็กน้อยเวลาใช้เงินเขาบ่ได้คิดอิหยังเยอะ เขาก็กินใช้อยากจ๊อบๆ แจ๊บๆ นู่นนี่นั่นเขาไป แต่ว่าพ่อแม่ก็ต้องมานั่งรับภาระนู่นนี่นั่นอยู่เหมือนเดิม แล้วคนในวัยทำงานเนี่ย เขาจะได้ในสิ่งที่เขาควรจะได้ตอนไหน อันนี้คือในมุมมองในคำถามของข้อย เมื่อเด็กน้อยได้ก้อนนี้ไปแล้ว อีกก้อนหลังมาสิเข้ามาให้ประชาชนตอนไหน ที่ทุกคนที่จะสามารถใช้ได้ แล้วอีกพวกหนึ่งที่เขากังวลใจคือพวกที่ 59 ปี ซึ่งถ้าสมมุติว่าปีหน้าหรือเดือนหน้านี่เขา 60 ปีปึ้ง เขาก็คือพวกที่โดนปัดตก บ่สามารถได้ใช้เงินก้อนนี้ใช่ไหม นี่คือในมุมมองคำถามของเขา แล้วอย่างข้อยเนี่ย ผู้ที่บ่ได้ไปลงข้อมูลเอา จะมีสิทธิ์ได้ไหม เพราะว่าตัวเฮาเองก็เสียภาษีเหมือนกัน บางทีข้อยก็มีความรู้สึกว่าครอบครัวละหนึ่ง มันก็ไม่ได้แย่นะ ครอบครัวละ 10,000 ให้เป็นตามบ้านเลขที่ ให้เป็นเงินซ่อยเหลือมาเลย ดีกว่าไหม ได้ทุกคน ได้ทุกครอบครัว ได้ทุกหลังคาเรือนแบบเนี้ย หรือบ่ก็ให้ไปเลย คนไทยทุกคนที่เข้าข่ายในลักษณะที่รัฐบาลบอกถึง เข้ามาเลยในบัญชี โอนมาเอเล่อาล่าก็ว่ากันไป แบบนี้จะดีกว่าไหม อันนี้คือในมุมมอง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะเว้าว่าเด็กน้อยอายุ 16 ถึง 20 บ่สมควรมีสิทธิ์ได้เงินก้อนนี้ แต่ก็ต้องบอกไปว่ารัฐบาลหรืออิหยังที่เอาเงินมาแจก ต่อไปเด็กรุ่นเนี้ย เขาเรียนจบ เขาไปเฮ็ดงาน เขาก็ต้องเสียภาษีให้รัฐ เหมือนเขาต้องมาแบกรับหนี้สินกับเฮา อีหลีตั๊ว เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะได้เงิน ได้สวัสดิการนู่นนี่นั่นของเขา มันก็เป็นเรื่องที่สมควร แต่ว่ารัฐควรจะอุดหนุนคนที่อยู่ในวัยทำงาน วัยที่ต้องแบกรับภาระมากกว่า อาจจะให้เริ่มต้นที่ 20 ปีถึง 30 ปี ถึง 40 ปีก่อนก็ว่าไป 25 ถึง 40 อะไรแบบเนี้ย ให้คนจำนวนพวกที่เขาจำเป็นต้องใช้เงินก่อนไหม อันนี้ก็คือในมุมมอง ในคำถาม ในความรู้สึกที่เห็นข่าว ซึ่งข้อยก็บ่ได้ไปเบิ่งข่าวแบบจ๋านะพี่น้อง ก็เห็นตามหัวข้อ เห็นตามหยัง ก็มีความรู้สึกว่า อย่างนี้ดีกว่าไหม มันได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ให้มาเลยในช่วงเด็กสิเปิดเทอมเนี่ย ช่วงเดือนพฤษภาเนาะ ก็แจกเงินมาเลยให้พวกอายุ 25 ถึง 35 ถึง 40 ก็ว่าไป พวกเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ที่ต้องมีค่าใช้จ่าย ต่อไปก็ต้องมีค่าเสื้อผ้า ค่าหน้าแพรโรงเรียน บางคนก็บอกว่า เปิดเทอมมันมีงบของรัฐบาลสนับสนุน ใช่ มันมี แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ ค่าเสื้อผ้าที่รัฐบาลอุดหนุนมาให้ 300 ใช่ไหม คันจำบ่ผิดให้มา 300 เสื้อตัวหนึ่ง 320 ไหนสิกางเกง ซื้อเสื้อบ่เอากางเกง มันก็บ่แม่นเนาะ ซื้อเสื้อ กางเกง รองเท้า แต่ว่าไอ้ที่ว่าเขาสนับสนุนมาที่ว่าเป็นค่าอุปกรณ์ อันเนี้ยพอดีอยู่ แต่ละปีพอดี แต่ว่าค่าเสื้อผ้านี่บ่พอดี แล้วก็ในโรงเรียนมันก็บ่ได้เสียค่าเทอม แต่ว่ามันก็ต้องเสียค่าพวกอุดหนุน พวกอิหยังว่ากันไป ตัวนั้น มันก็ปีละพันสองพันย้อนอยู่ เพราะว่าบางทีลูกเต้าของบางคนขึ้นระดับชั้น อย่างเช่น ป.1 ม.1 เนี่ย เสื้อผ้าแทบจะซื้อใหม่ทั้งหมดเลย หรือแม้กระทั่งลูกบางคนกินอิ่มหนำสำราญ พอฮอดมันใส่เสื้อผ้าบ่ได้ มันก็ต้องซื้อใหม่หมด ตั้งแต่เสื้อกางเกง วอกกอกวอกเกิล โน่นนี่นั่นก็ซื้อไป ทั้งเสื้ออันชุดลูกเสือ ทั้งชุดนักเรียน ทั้งชุดพละ ทั้งกระเป๋า เอ้า บางคนก็ฮอดกระเป๋าก็มีเด้เนาะพี่น้อง นั่นติ มันก็ต้องอุดหนุนพวกที่เขาจำเป็นต้องใช้เงินก่อนไหม หรือว่ารัฐบาลคิดว่า เนี่ย ให้เด็กน้อยรุ่นนี้ดีกว่า เด็กน้อยรุ่นนี้กำลังเรียน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเด็กน้อยบางคนเขาก็บ่ได้ไปใช้ในแบบเนี้ย เขาก็ไปใช้ในสิ่งที่เขาอยากได้ อย่างเช่น เสื้อผ้าแฟชั่น กินกระจ๊อบกระแจ๊บยำตลาด หรือแม้กระทั่งอาจจะไปอุดหนุนในที่ที่บ่ควรอุดหนุน ก็ว่าบ่ได้เนาะพี่น้อง หม่องนั้นน่ะ มันก็เว้าได้ยาก ซึ่งบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองลางคนก็ดูแลลูกเต้าได้บ่ทั่วถึง เพราะว่าบางครอบครัวเขาก็เฮ็ดงาน เทิงพ่อเทิงแม่ เทิงลุงป้าน้าอา เขาบ่มีเวลามาเบิ่ง มาคุมความพฤติการพฤติกรรม การใช้เงินหรือการใช้ชีวิตของเด็กน้อยหรอก ในบางครอบครัวนะ เพราะว่าต่างคนต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหากิน อย่างเช่น ครอบครัวครอบครัวหนึ่งมันก็บ่ได้มีแค่ว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่อย่างสมถะ มันก็มีหนี้มีสิน มีนู่นมีนี่เป็นธรรมดา บ้านนอกคอกนาเฮาก็หนี้ ธ.ก.ส. หนี้สหกรณ์ นี่ที่เบสิกเลย บางครอบครัวก็หนี้รายวัน นอกระบบเนาะพี่น้อง หนี้ป้าข้างบ้าน หนี้ญาติพี่น้องนำกัน หนี้เพื่อนร่วมงาน ไปหยิบไปยืมไปกำเขามาก่อน เจ็บไข้ได้ป่วย ว่ากันไป ซึ่งในวัยทำงานเนี่ย เขาอะจำเป็นต้องได้ใช้เงิน ถึงแม้ว่าเขาสิมีเงินเดือนส่ำนั้นส่ำนี้ก็ซ่าง แต่ว่าค่าใช้จ่ายเขาก็มีค่อนข้างมาก บางครอบครัวก็คนเฮ็ดงานก็เพียงแค่คนหนึ่งสองคนแค่นั้น แต่ว่าคนที่อยู่รอกินก็เยอะ ก็มี เพราะว่าพ่อแก่แม่เฒ่า <coughs> บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว ร่างกายก็บ่ค่อยดี ลูกเต้าคลอดออกมาใหม่ก็กำลังเรียนหนังสอกหนังสือก็ว่าไป วัยทำงานจั่งใดเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินมากกว่าซุมเด็กน้อย 16 ถึง 20 ปี ข้อยมีความรู้สึกแบบนี้อีหลีเด้พี่น้อง มีความรู้สึกแบบนี้อีหลี ซึ่งมันก็เป็นความคิดส่วนตัวเล็กๆน้อยๆของเจ้าของเอง